ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะมีอยู่สี่คิวเลยครับอันนี้คิวนอก
สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับวันนี้พาทีมงานจากภาคเหนือของประเทศไทยครับพี่น้องมา adventure ครับหาปลาตั้งแคมป์อยู่กลางแม่น้ำโขง
สบายดี จ้ะ
ที่อุ่นไอดินโฮมสเตย์จังหวัดมุกดาหารครับสวัสดีครับคนสวยครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
พี่นกเอี้ยงแล้วก็ทีมงานพี่เบียร์ทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ สบายดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่น้ำโขงครับ
ครับ
มาชมวิถีคนหาปลาเขาจะมาตั้งแคมป์แล้วก็กินข้าวกับลุงชูครับ
โอ
บรรยากาศดี
้ จัดไป
สัมผัสวิถีคนที่นี่ครับ อื้อหือชอบมากเลย
ชอบไหมครับ
น้ำใสๆ เย็นๆ นะครับ
ครับทริปนี้ถือซะว่าพาสาวสวยจากเชียงใหม่ครับมาติดเกาะกลางน้ำโขงครับ
จัดไปเจ้า
ระวังจะติดใจด้วยครับ
ติดใจปลาน้ำโขงนี่แหละแซ่บ
โอเคเดี๋ยวเราไปลงเรือแล้วก็แข่งกันดีกว่า
ได้
นั่งเรือคนละลำหาปลาใครได้น้อยเสียเบียร์
โอ้ จัดไปเจ้า
ครับลุงชูครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ เจ้าพ่อหาปลาครับที่บ้านสองคอนวันใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อยากกินปลาแซ่บหรือบ้านลูกครับพี่น้อง
มาเลยครับบ้านอุ่นดินโฮมสเตย์เนาะ
อุ่นไอดินโฮมสเตย์เนาะครับผม
ครับ
หาอยู่หากินเนาะนอนแคมป์กันได้เนาะริมโขงพี่น้อง
ลงไป แม่นครับ เดี๋ยวไปแรกพาปิ้งปลาแซ่บๆกินอยู่กลางดอนพี่เนาะ
ตั้งแคมป์รอบกองไฟอยู่ดอนกลางน้ำโขงเนาะกินอยู่กลางดอนพี่เนาะ
แม่นครับ กินกลางดอนนอนกลางโขงเลยครับมื้อนี้
อ๋อยาคนที่บ้านมากินน้ำเนาะ
แม่น
โชคดีเด้อหาปลามันๆเด้อโอ้ได้ปลาทุกรอบแล้วลุงเนาะ
เนื้อได้ทุกรอบที่แล้วเนาะ
ปลายังกับตัวใหญ่สินะนี่คือกัน
ปลาเพียนครับ
ปลาเปลี่ยนเนาะ
ครับปลาเพียน
ปลาเปลี่ยนสดๆเลยครับพี่น้องครับบาลุงซูปลาลายพี่น้องครับโอ้ปลาหมูก็ขึ้นเลยไหมนี่ปลาหมูนะพี่น้อง
แม่กินด้วย
ครับว้าวว้าวครับปลาแซ่บครับพี่น้องตัวนี้นะนี่ระวังแต่เงียงมันละครับปลาหมูครับปลาหมูปลาเปี้ยนปลาคิโกะปลาสะอีครับพี่น้องไหนเห็นนะรอบนี้นะครับอันนี้มองจากเส้นครับอันนี้นะ
สองเชิงกับหาครับ
สองจุดห้าเนาะสองเส้นครึ่ง
กับหาเส้น
ครับไปได้กินปลาน้ำโขงสดๆแล้วก็เบิ่งวิถีชาวบ้านหาอยู่หากินแล้วมาโลดพี่น้องอุ่นไอดินโฮมสเตย์ครับโอ้ปลาน้องเอ้ยคักขนาดเลยนี่โอ้ปลาเนื้ออ่อนกันได้ครับพี่น้องปลาเพาะครับได้ตัวหนึ่งครับปลาแซ่บครับโอ้พี่น้องเอ้ยมาแห้งปลาได้ทุกประเภทเลยครับทั้งปลาปลาเพี้ยนแล้วก็ปลาหมูปลาเพาะครับอันนี้ลุงมาหาปลาซูมือเลยป่ะครับ
ครับ
เฮาลุงสู้ครับ อันนี้ปลาพญานาคบ่ครับนี่ตัวนี้นะนี่คือแท้นี่
มันบอแมนเขาเอิ้นว่าปลาขางไล่ครับมันจะออกไล่ๆหนึ่ง
โอ้ ปลาข้างลายตัวมันยาวเนาะแล้วหัวมันแปลกๆไหมหัวมันนะ
นี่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  เสร็จมันนี่
ครับ รสชาติปลาตัวนี้มันเป็นจังไงครับ
โหกระแสบเนาะคล้ายๆเนื้อคล้ายๆปลาสะอีนะครับ
โอ้แสดงว่าก้อยแซ่บเนาะแม่นบ่
คล้ายๆปลาสะอีขี้ขมเลย ถูกต้องนี่
โอ้ครับ
อันนี้ก็ก้อยแซ่บนี่ครับ
ปลาสอีขี้ของปลายังปลาปลาม่างปลายังไงนี่
มั่งครับ
ปลาม่างนี่ก็คือราชาปลาก้อยอีกปลาหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ แมนครับอันนี้ราชาปลาปิ่งนะครับนี่
โอ้ปลาเพาะเนาะ เฮาไหลมองหาปลาเนี่ยครับทั้งตกมองอย่ามองจักนาทีครับลุงครับ
ประมาณ เกือบสามสิบนาที
ครึ่งชั่วโมงเนาะประมาณนี้เนาะ ที่พักครับอุ่นไอดินโฮมสเตย์ครับพี่น้องเป็นทางบ่อนกางเต็นท์แคมปิ้งแล้วก็ชมวิถีชีวิตแล้วก็เป็นทางบ่อน หาอยู่หากินของชาวบ้านครับพี่น้อง คนที่แบบ มาแคมปิ้งตั้งแคมป์พี่น้องก็ลองเบิ่งครับ มาเที่ยวชมหาปลาแล้วก็ซื้อปลาจากชาวบ้านแล้วครับพี่น้อง ไปเฮ็ดกับข้าวกินแลงตั้งแคมป์อยู่ริมโขงหรือว่าจะมากินข้าวกับชาวบ้านอยู่กลางน้ำโขงก็ได้พี่น้องครับจะมีเรือของที่พักนะครับพามาเที่ยวชมเบิ่งวิถีชีวิตของชาวริมโขงที่บ้านสองคอนอำเภอหว้านใหญ่ครับลุงชูครับเป็นไงครับปลาข้าวรอบนี้เป็นตาคืออยู่บ่ครับ
มาลุงชูมาต้องหมานแหละครับ
มาเนาะครับเนาะ
บ่พลาดนะครับ
ครับมีลุงชูมาแล้วบ่พลาดแน่นอนครับพี่น้อง
แต่ แต่ถ้าแม่โขงออนทัวร์มาผู้เดียวบ่แน่ครับ
<laughs>
<laughs> แต่ลุงชูมาเนี่ย บ่พลาดนะครับ
ครับ ครับเขากำลังปล่อยตาข่ายดักปลา ไปกับสายน้ำครับพี่น้องประมาณ สิบนาทีกับสิยามองครับ เอาละครับพี่น้องครับได้เวลากู้มองเลยครับมาลุ้นกันครับ สิได้ปลาลายชั้นใดครับอันนี้คือมอง สองจุดห้า เซนครับ ว้าวมาเลยครับตัวแรกครับลุงครับนี่ปลายังครับตัวมันงามเนาะเอาไปเลี้ยงในบ่อนี่ ปลาเพี้ยนเนาะ
ครับ
โอ้เอาไปเลี้ยงในบ่อครับสตูปลาโซสินะ คือสิงามปลาไอ้เกล็ดมันเหลื่อมดีเนาะ
ตายง่าย
ครับโอ้มันตายง่ายบ่
ครับ
โอ้มันสงสัยมันตื่นกล้องมันตายง่ายเนาะ <laughs> มาเลยครับตัวที่สองครับปลายังปลาสอีวะนี่
บ่ครับปลา ยังคุยล่ามบ่
ปลาขี้ลามเนาะโอ้สะพอขี้มันลามเนาะถึงมันนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ลุงสู้ครับได้เลยด้วยครับสามตัวครับ
สามแล้ว
สามแล้วครับนี่มาอีกแล้วครับลุงชู
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ว้าวสี่ตัวห้าตัวมาเรื่อยๆพี่น้องครับ
ให้ปลาซีก็ได้มานี่
โอ้พี่น้องครับทีมงานเบียร์ทิพย์มื้อนี้ครับพี่น้องเสียเบียร์ผมไม่นอน <laughs> ผมนั่งเงือถึงลำครับพี่น้องครับ อันเนี้ยเลยป่าพี่น้องว้าวอู้ อลังการมากๆเลยครับลุงชูครับ นี่ครับพี่น้องปลาเคน้อยก็ได้เด้อนี่นี่นี่อันเนี้ยพี่น้องครับปลามื้อนี้นะ
เป็นทีแรกที่แม่โขงออนทัวร์มาแล้วหมานครับ
ครับ รอบหน้าต้องให้ลุงชูนั่งเรือด้วยครับพี่น้อง ใครบอกไม่ลุงชูหลุดบ่มานะพี่น้องเลยมาซีฮาเถื่อกันได้แต่ ได้แต่มองและปลาบ่ได้
พูดนะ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 
<laughs> โอ้พี่น้องครับหาเอาหาเอาครับพี่น้อง
โอ้ ของแท้ของแท้
ของแท้เลยพี่น้องนี่โอ้เด็ดๆเลยครับ มาอีกแล้วครับโอ้ครับพี่น้องครับ นี่ครับซับสิกินปลาพี่น้องมาลูกครับพี่น้อง <laughs> คักขนาดเลย ปลาแซ่บ มกกินคักพี่น้องหรือว่าแกงไส้พวก มักถั่วเลียนแล้วก็พวกมักเขือนะครับพี่น้องส้มๆหน่อยนึงคักได้ปลาเนี่ย ปลาหมูปลาเขียวไก่ฮะนะ โอ้ปลาสะอีครับพี่น้อง ราชาปลาก้อยครับ ปลาสะอีปลาปลาโยนก็ได้พี่น้อง โอ้อลังการแห่งรอบนี้นะนี่ว้าวปลาย้อนครับพี่น้องครับตัวเป็นไงเลย อู้แน่นอนนะพี่น้องฝีมือลุงนะ นี่ครับ เมื่อไรบ่ครับมีอีกบ่บาทไทยเอ้า ลุ้นเฮือกสุดท้ายครับ นี่ ครับลุ้นบาทไทยครับพี่น้องครับได้อยู่ครับ ทั้งปลาเก็ตปลาเขียวไก่ ตัวน้อย นี่มาอีกแล้วครับปลายังครับอันนี้ปลาเพาะบ่อันนี้เนาะ
เพราะ
ปลาเพาะน้อยครับตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินของชาวบ้านที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องเปิ้นจะหาปลาบนนี้ มืดมือครับพี่น้องแต่ว่าในช่วงกลางคืนหรือว่าช่วงดึกนี่มันจะถือปลาใหญ่สู้กับเว้งกับหาปลาน้อยก็พอได้กินพอได้ขายในหมู่บ้านครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาเอาปลาของ
เขาไปติด
คุณลุงเพิ่นเอาไปเฮ็ดกินแลงเขาจะแคมปิ้งที่ดอนกลางแม่น้ำโขงพี่น้องครับ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อเป็นไงครับคุณพี่เบียร์ทิพย์ครับได้ปลาหลายบ่
พอได้อยู่
พอได้อยู่บ่ผมคิดว่าเจ้าซีเบียร์คนแท้ เพราะว่าเขาได้ปลามาหลายเลยทริปนี้นะรอบนี้ฮะ
แม่โขงได้เยอะเหรอ
โอ้ได้หลายแล้วเนาะอ่ามาลุ้นสิกันนะเขา
โอ้ ไปแม่โขงละ
มานับตัวสิกันเลยครับ
ดูดูดูมาดูดู
โอ้ใส่เนาะปลาเจ้า
เออ
ปลาพี่น้องครับได้เยอะไม่เพ่กันเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยหากินเก่งขนาดเลยครับ
นี่นี่นี่
โอ้พี่น้องครับ ว้าว หากินมาโน่
มันมัน
ครับ เราหาปลาวันนี้ฮะ
ตะเพียนตัวใหญ่
เสมอกัน
อันแล้วหรือว่าเอาไซส์ใหญ่มาวัดกัน
อ่า
<laughs> เสมอเสมอกันลุงชูเป็นคนเสียค่าเหล้าขาว
เราเสมอกัน อ๋อส่วนเรา
<laughs> เพราะว่าเมื่อแรงเรากินเหล้าขาวเมื่อแรง
กักเขื่อนไว้นี่ ยางรถไปงมมาปลาเลย มีประกันอยู่บ่ อยู่ไส อุ้ย ก้อยประกัน
โอ
ฮะ
้
อะไรครับ พ่ออยู่ดอก
พอพอพอ
แค่ปลาอีมัน
จะเอา แชมป์อยู่
โอ้ยเด็ดขนาดเลยครับพี่น้องครับ
เนี่ยนะ
แรกครับแรก
สุดยอดครับพี่น้องบ้านลุงชูครับ
อ๋อ
ซ้ำจะกินปลาเนาะไอ้เนาะ
บ่ได้ยาก
จุดที่เราจะนอนริมโขงคืนนี้ครับที่อุ่นไอดินโฮมสเตย์ครับวันนี้เรานอนเต็นท์ครับพี่น้อง ส่วนบ่อนกินข้าวพูดแล้วครับพี่น้องอยู่กลางโขงเลย กินปิ้งปลาก้อยปลา
ดีได้เอาเพื่อมาเองมันบ่ข้อหมแวงมาส่ง
เนี่ย
จะเผาจะเผาซองไปจะเผาซองไฟไป
อันนี้เอาสองตัวเนาะมันมันลื่นกันพวกนะ
ครับครับเอาตัวใหญ่ใส่ต่างหากตัวน้อยใส่ต่างหากมันจะสิบ่หลุด
เบิ่งแสงยามมื้อแลงพี่น้อง
ตักอยู่นี่นะเออมา
แสงยามมื้อแลง
ทาเกลือครับแซ่บครับปลานี่ปลาย้อนไอ้ครับปลาย้อนนี่มันถือตลอดเวลาวะได้ตลอดบ่รวบเป็น
อันนี้ท้ายจากดอนเลย
บ่บ่ครับบ่บ่บ่ตลอดนะ
ยามมันนะ
เป็นการท่องเที่ยวรอดวิถีครับ
ตลอดเนาะ
ก็
ที่เริ่มต้นมาได้
น่าจะประมาณหลังกุมภาพันธ์เด้อ
บ่กี่ปีครับแต่ถือว่าเฮากะเป็นที่รู้จักของหลายคนไว้อยู่เนาะ
บรรยากาศครับ
ใส่ปีกด้วยกันไปเลยครับปลาสร้อย
โอ้ครับปลาสร้อยพี่น้อง
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยไปนี่ครับปลาเก็ดเนาะเอิ้นเนาะเนาะ
ครับ ครับ ปลาจุ่มนี่ปิ้งแซ่บ
ตัวมันงามเนาะไอ้เนาะ
ครับพอแล้วครับเดี๋ยวมันสิหลุดปีกเดี๋ยวใส่ปีกใหม่เอาเออ
ครับ
โอ้
ซุมนี้ก็
มันต้องเลี้ยงให้เป็นเนาะเลี้ยงบ่ได้ไปตกโปะไอ้เนาะ
มาตำๆก็ได้นะ ครับ
เจ้า
มาตำๆจักหน่อย
โอ้ปลานางจะกินเด้อคาร่ำเด้อนั่นน่ะ
พอแล้ว
อันปลานางปลาย้อนนะ
ได้อยู่ดอกบ่แม่นปลาคลำ
เออถ้าถ้ามันโคกินบ่ค่อยได้เด้เขามันคาร่ำเด้
บ่ บ่
เดี๋ยวผม
มันสิ
ไปเอาไฟผมก่อน
มันสิเจ็บเจ็บเส้นเจ็บเอ็นน่ะนะ
โอ้บ่ใครจะบอกว่ามันสิพึกสินานะ
<laughs> ค่อยก็เลี้ยงออกอยู่
บ่
<laughs> ค่อยก็เบี้ยนออกนิดนึง
ครับ ใส่เกลือทาเกลือปลาย่างเกลือครับ
บ่าวภูมิใจครับ
นี่ครับผม
เพิ่นมาปิ้งให้เฮากินนะครับมื้อนี้
นี่ครับ
ไปยอนใช่ไหม
ปิ้งให้ลุงสู้กินนะครับ
ครับ ผมกินซองปิ้งนี่แล้วพอด้วยครับพี่น้อง พอเลยสำนี้ครับแซ่บสุดแล้ว
ครับ
สองปิ้งนี่นะครับพี่น้องนี่ครับ
ภูมิใจมันแดงคักเลย
งามพอดีงามเลยเนาะ
เมื่อก่อนผมมาอยู่กับชนเผ่า
สุดมันงามมันดีเลย
กินกับเขาเลย
นี่
โอ้
แต่ว่าหลังๆมาเปลี่ยนแนวครับ
กินปลาตัวนี้แน่เนี่ย ทางไล่
ครับ
ก็เลยท่องเที่ยวไปเรื่อยๆครับ
เมื่อกี้นี่
อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยคักหลายมื้อนี้ครับ
แก่แก่หนาจังหน่อยเนาะ
ครับ อันนี้ปลาอย่างไงนี่
มันปลาซีอีขี่คมด้วยนะ
ปลาขี้โกปลาขี้โก
ปลาซีคีขม
ขี้โก้บ่
บอครับปลาขี้โก
โอ
ขี้โก้ปลาขี้โก้ครับ
้ ปลาคีโกะเพิ่นว่าปลานี่ครับปิ้งแซ่บพี่น้องเดี๋ยวปลาตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ แซ่บ มันสิมัน
จะเอาไปให้คุณนกเอี้ยงชิม
ได้เลยครับ
ตัวนี้นะครับเนาะ
เดี๋ยวเอาไปให้ที่
ได้แล้วครับ
แต่ว่ามันข้าวเลย
แคมป์เลยเนาะ
ครับฮะ
แก่ข้าวนิดนึงแก่ข้าว้
อุ ยคือเร็วแท้ลูกพี่แท้นี่
แก่ข้าวนิดนึงแก่ข้าวนิดนึง
โอ้ครับ
ไปแล้วบานเนี่ย
อืม
อ้าว
เป็นไงเศร้าข้าวอยู่เนาะ
เอาอีกตัวนึงนี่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 แก้มเลยนี่
โอ้
โอ้
อันนี้ก็แซ่บปลาลากล้วยครับโอ
ปลากล้วยปลากล้วยครับ
้
นี่เอาเอาปลา
นี่ปลาลากล้วย
แก่ข้าว
ภูมิใจ
พี่น้องนี่
แก่ข้าวครับ
เออแก่ข้าว
ครับขนาดเลยพี่น้อง ของเด็ดเลยครับมืดมืดน้ำโขงมือนี้มีตัวเดียวได้
อ๋อเอาไอ้คนหมื่นเนี่ยนิดนึง
อ๋อครับ
นิดนึงนิดนึงพอได้แก่ข้าวนางเฝ้าเป็นข้าวดิ
เดี๋ยวผมสิเป่ากันเด้อมันไฟ
ได้ได้ได้
ครับผมครับครับครับ
ปูนะ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
กินเหล้าขาวคุยเสาคูได้เมียเกี่ยวเข่าจิบ่
โอ้ย เจ้า
คักขนาดอะไรพี่น้อง
เจ้าคือเว้าถึกอะ ไปเอาตัวเหนียว
แบบลงเทียบหมดเลย
ขึ้นขึ้นเด็ดปลาละกล้วยนี่นี่
เออ
นี่เออ โอ้ลุงสู้เป็นข้าวแห้ง
ปลากล้วยครับ
ข้าวแห้ง
คักขนาดเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สดๆเลยบรรยากาศเช้า
อย่ากินของไปปิ้งครับมันแซ่บแห้ง
ครับเริ่มแล้วเริ่มหึงแล้ว ครับ พี่แอนน้อยครับปลาสุกหรือยังครับตัวนี้นะสุกหรือยังนี่
โอ้ยผมเบิ่งในสายตาเนี่ยคือมันรับตาเนี่ยสุกแล้วครับ
สุกเลยเนาะเอาจากซี่เฮาแบ่งกันคนละครึ่งเจ้าหัวผมหางเอาเอาเลยไอ้
สุกแล้วมันรับตาน่ะเออครับได้ได้ผมเอาหัว
โอเคครับ
โอ้
ก็เจ้าแบ่งแล้วเขาก็แบ่งกันแน่นั่น
เออ ครับ
อ๋อได้ได้ครับได้
เอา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 หางเอาหางเอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อเจ้าเจ้าบ้านเอาหัว
เอาหางหางแล้วกัน อ่าได้ได้
ระวังกลางนะ
โอ้ร้อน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 
ร้อนร้อน
เด็ดๆเลยครับพี่น้อง
โอ้สมามันแท้เนาะ
ปลาสดมากแล้วก็มันครับ
มัน
เรียกว่าปลาอย่างเงี้ยนี่
หวาน ไป
อันนี้มั้งครับ
มันมันหวานหวานเลยอ่ะ
ปลาปลาซอยครับ
ปลามางวะ ปลาสอยเนาะมันแซ่บเนาะ เป็นไงสดเป็นไงครับเบียร์ทิพย์ครับอร่อยไหมครับ
ปลาซอยครับ ปลาซอย
นี่เรา
เด็ดแซ่บเลย
ปลาเที่ยวไปไล่มองวังเว้นนี่แหละครับเนี่ยนะ
ครับครับครับ
เนื้อแบบสดๆเลยอ่ะ
ทีมงานหาปลาให้ยังกินเนาะครับคือขักแท้
เฮ็ดกล้วยครับเฮ็ดกล้วย
เฮ็ดกล้วยเนาะ
ครับ
โอ้กล้วยปลายังครับอันนี้นะ
เป็นปลาขาวปลาเพียนปลา
ปลาสับปลาพี่เนาะปลารวมเนาะ
ซอย ครับปลาร่วมปลาร่วม
ปลาเก็ตที่หาปลาได้หลายโมงเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
นี่เรามาสัมผัสวิถีชีวิตคนหาปลาพี่น้องครับกินอยู่กับเพื่อนเลยพี่น้องครับเพื่อนกินอย่างเขากินกับเพื่อนครับพี่น้อง
ไปเลยนะคนไหนผู้ละลองสองลอง
ของหัวหน้าเนี่ยไปจับไปโจกเอาใน
กำลังจะคอยปลาครับปลารวมปลาเก็ตเถอะนะ
อัน เอาไปปิ้งเอาสิ
รอบค่ำดูดิปลาลายด้วยไอ้เนาะ
โอ้ยสองตัวตัวนี้แหละ
โอ้ปลาหยังนะครับนี่
ปรากฏครับปลามั่งปลามั่ง เอาไปปิ้งไปปิ้งกิน
เด็ดเด็ดเด็ดครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ลุงชูได้ทีแล้วพี่น้องเอา
ไข่หนาวไข่หนาว
บุญพี่น้องบุญบุญโดดกลางน้ำโขงครับ
วัด ไป
จวดจวดจวด
จัดให้คอยแน่ครับลุงสู้ สองคน ข่อยหนาวลมแห้ง ลมแห้งเอาเจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าขาข่อยบ่เนี่ย ปาด
เอาลงพี่เฮ้ เคลียร์ ยังดิ้นเดือบๆเลย
มาอีกชุดครับพี่น้องปิ้งปลาสดๆเลยครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้สองตัวปลากดครับพี่น้อง เด็ดๆเลยครับ
มันตัวน้อยเดี๋ยวป้าตัวน้อยกินป้าน้อยก่อน
นี่นะ ปรากฏครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
แม่พ่อน่ะ
ยังดิ้นเดือบๆเลย
บาทนี่
ขอจะบอกหน่อยเด้อ
บ่เชื่อดอกเจ้าบ่หลายโบกแล้วเด้อมื้อนี้
หมอต้มไปเฮ็ดการ
แก้มกับแก้ม
เอาไปเลยเห็นไหม
ต้มไป
นั่งเป็นประกบเราจะ
ครับบรรยากาศต้มปลาครับ
เสี่ยว เออคือ
เออ
ครับครับการแสดงโดยครับบ่าวพุ่มครับครับแอร์น้อยครับ
ครับโอ้ย พี่น้อง
เอ้ย
บุญดอนกระน้ำโขงครับข้างขนาดเลย
พุทธ
ทั้งต้มทั้งแกงทั้งลาบทั้งก้อยครับพี่น้อง
ตัดไฟนรกครับ โอ้
อันนี้แล้วปิ้งปลาพวกมันใส่ทานพ่อเอาเนาะ
ยบรรยากาศ นะโอ้
โอ้ย
ย
สั่งเรื่องหาปลาเดี๋ยวพ่อหาปลาเด้อซื้อเหล้ามาส
สวัสดี
ซ้ำคนไทยกรุงเทพมาดังไฟ
ก่อนเราเบิด
ว้าย
เอ้ย
แล้วแต่เด้ออัน
ว่า
อันไต
เอาเบิดพี่น้อง
ไตไตแอร์รายการไว้อยู่ดอก
โอ้ครับครับครับ
ซ้ำไทยกรุงเทพดังไฟปิ้งปลาโว้ย ไอ้แหวเจ้าก็ใส่แห้งแท้
บรรยากาศต้มปลาไฟนรกครับ หม้อต้มอยู่นี่เด้อพี่น้อง
เขาเรียกว่าปลาหม้อไฟครับ
เดี๋ยวเด้อ
หม้อไฟของแท้ครับของแท้
ไอ้สู้คอยสิลิ้นนี่ไหนเนี่ยน่ะ
โอ
มัน้แก่ข้าวเลย
ย
คอยซื้อเลยเด้อ อ่าไอ้จังหน่อย
ขอบคุณคร
เอาละครับบ่าวแหัวนลงเอาปลาลงนะครับ
บ
คอยให้หน่อยหรือหลายเนี่ย
น้ำเดือด
พอดีครับพอดีพอดี
พอดีเนาะพอดี
โอ้ยเสี้ยนแหวแล้วครับเสี้ยนแหวจัดแล้วครับเสี้ยนแหวจัดแล้ว
พอดี ไอ้ไอ้เอาเป็นอะไรบ่พุ่ม
แล้วมาสั่งมีดนี่เนาะที่ผมขับปุ๊บเลย
คัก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 
ว้าเลยเนาะเรา แก่ข้าวเด้อ
เต้งเต้งเต้ง
อันนั้นผู้สาวนี่เขาเอิ้นไอ้ไอ้น้อยแต่บัดนี้เอิ้นลูกสู้อาจารย์โอ้ย
เออ
เออ ตีกลองนำ
ม่วนไรพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมวน
เข้าไปมางานบุญทับแค่เนาะ
แมนแมน มาอีกเด้อ
ใจบ่ไหว
มา เออเออเออ เออ
บ่โดน สิกลับมาหาหน้ามน
อุ้ยปลาไหม้แล้วปิ้งปลาไหม้พี่น้องอุ้ยเอาแล้วเลยโอ้ย
เอาเอาพลิกพลิกพลิก โอ้ ย
ปิ้งปลาไหม้พี่น้อง
น้ำน้ำน้ำบ่พ่อน้ำพ่อ
ไอ้แหวนนะมาพ่อไอ้แหวน
เส้นจอยเส้นสาดสักกะมาไหม
อืม
ว้าวมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ไม่เลยครับมา
สดๆเลยครับอ่ะนี่ปลายังไงปิ้งกันนะนี่
ปลากำปลาอีตุ
โอ้ปลากำปลาอีตู้เนาะ
ครับ
ให้หาปูหาปลาเนี่ย
โอ
นี่
เนาะ
้พี่น้องครับสดๆเลยพี่น้องมาทางกินเลยของกินนะครับเด็ดๆเลยครับพี่น้อง
ไอ้แหวนมาพี่ฟังพี่
เดี๋ยวนี้แกงมีอยู่หรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอา
ความภูมิใจดี
ก้อยปลา
ค่อยปลา
ท่านเนี่ยคนนั้นเด้อกำลังโคเล่โคเล่อยู่นี่
ครับ
ตะ
แต่ว่าน้ำว่าง
มาใส่ก่อน
เอาหอมมาเอาหอมมา
อาสาจะชิมา
เส้นเส้นดอกอยู่เซเว่นว่าอยู่โอ้ยให้ขี้ไปทำอยู่แกงกระบอกบ่ไหวเด
เขาเชื่อเราทางอี้สานนะ
บุหูแล้ว
กินแบบนี้มันของแท้นะครับ ของแท้เนาะ แกะใส่ใบไม้ของแท้
จานของแท้เลยของแท้เลยนี่
แบบ
นี่มันเขียพาม
ตำรวจเหยียบข้าวผมด้วยนะครับ
เหยียบบ่ถึง
พี่น้อง
เดี๋ยวก็ไม่เจ็บนะ เอาอันนี้อันนี้ไปพูดอันนี้ไปไปผ้านะ
ตามมาด้วยดูซิ ไปฉาบปูนเอามึงยืนเลยครับเขาตี
ผมไม่ได้ไปสาบผมผสมปูน
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วอ่ะลงมือ
พร้อมแล้วสุกเอ้าที่เขาติ้งอยู่เลยวะแม่เขาบอก
ไปไทยกูนี่นะ
ใช่ เอ้าใช่ เอาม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 าเขาเย็นเด้อนี่กินอะไร
บนทางเดินแสนไกล
บรรยากาศชาวประมงครับ
ส่งส่งนี่ลงมืออะไรเลย
กินข้าว
เดินลำพัง
ไม่ปิ้งปิ้งประกำเขาได้สั่นใกล้สิทุกยัง
บรรยากาศม่วนหลายแล้วก็อาหารแซ่บอาหารพื้นบ้านทั้งนั้นเลยครับก้อยปลาปิ้งปลาต้มปลาครับ
เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน
แล้วก็ผักสดของลุงชูที่เพิ่นปลูกอยู่
เวลานี้ไม่เรา
นา
ริมโขงนะพี่น้อง
นี
ไม่หวั่นไหว
ผักส่ดงามพี่น้อง
สดพร้อมเลยนี่มีทั้ง
พงไพรความเหนื่อย
เบิ่งหลากหลาย
ขี้ไข่พร้อมเลย
ไร้สา
ของกินของเพิ่น
ร
แบบบ้านๆแต่มันได้ความสุข
ตระการตาแท้และ
อีหลีครับพี่น้อง
อันนี้ลุงสู้มันกำลังนั่ง
รถในการกิน
ริมลิ่วทิวเขาหมอกครม
กำลังสดเลยอันนี้คือต้ม
น้ำตางแห้ง
รื่นรมงามตาเพลินใจ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง
แสงแรกยามเช้ามาแล้วครับ
กับแม่โขงออน
สวยงามมากๆเลยครับ อากาศเย็นครับเช้านี้ สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงาความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์